วันไทย
สวัสดีครับวันนี้พนักงานอำเภออินดี้นะครับ พาเพื่อนๆมา ดูสวนหลังบ้านนะครับที่ บ้านเนินสำราญตำบลตาสิทธิ์ นะครับ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่คือ สวนหลังบ้านของพี่ถาวรพุทธชวานะครับ เป็นผู้นำชุมชนที่ เนินสำราญนะฮะก็จะเห็นรูปแบบการจัดการ สวนหลังบ้านที่น่าสนใจมากนะครับ นี่คือต้นทุเรียน นะครับ แล้วก็พอดีมาเห็นต้นนี้ก็เลย มีความสนใจนะครับ นี่คือน่าจะเป็น อ้อยคั้นน้ำนะครับ กระแสอ้อยคั้นน้ำวันนี้ กำลังมาแรงนะครับ มาแรงไปทางไหนก็เจอ คนปลูกอ้อยคั้นน้ำก็เลยมาพูดคุยกับพี่ถาวรพุทธวา นะครับ ผู้ที่กำลังปลูกอ้อยคั้นน้ำ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายถาวรพจวาครับ
ครับ เป็นยังไงฮะ เป็นคนอยู่ไส
อัน เป็น
เป็นคนเนินสำราญติ
ย้ายมาอยู่เนินสำราญครับ เดิมเป็นคนอีสานครับ
คนอีสานพลัดถิ่น มาอยู่ปลวกแดง
อันนี้กำลังทดลอง
เป็นหยังจังมักปลูกอ้อยคั้นน้ำ
ชอบกิน
ฮะ
ชอบกิน
อันนี้พันธุ์อะไรพี่
น่าจะสุพรรณ50
สุพรรณ50ตอนนี้พี่มีกี่สายพันธุ์ที่สะสมไว้
มันมีอยู่สองสายพันธุ์น่าจะเป็นมะลิชาร์ตนะอันนี้
นะฮะตัวไหน
นี่ไง
โอ้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ
มะลิชาร์ตมั้ง
นี่พันธุ์อะไรนะ
มะลิชาร์ตมั้ง
เมอริชาร์ด เมอริชาร์ดทำไมชื่อเป็น แปลกๆ
ไม่รู้เขาให้พันธุ์มาเขาบอกมะลิชาร์ตก็มะลิชาร์ตเนี่ย
อันนี้กี่เดือนกี่เดือน
อันนี้น่าจะ 5-6 เดือนแล้วเพราะว่ามันต้องปลูกตั้งแต่ ช่วงไอ้ กฐินน่ะ
อืม
อันนี้คืออ้อยกฐิน
อ้อยกฐิน
ที่ปลูกไว้นี่ไม่ได้ปลูกอะไรคือปลูกเอาไว้ใส่บุญกฐิน
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเราไปขอเขาแล้วไปขอเขาเยอะๆแล้วเขาไม่อยากให้ไง
แล้วพี่ตั้งเป้าเรื่องการปลูกอ้อยยังไงบ้าง
ก็จะ
ปลูกเพื่ออะไร
ต่อไป ว่าจะทำคั้นน้ำขายเองนะ
คั้นน้ำขาย
ขายในร้านเนี่ย
เพราะว่าก็อยู่บ้านก็มีร้านค้าอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ตามมาดูนะครับ วิธีการขยายพันธุ์อ้อย นะครับ เดี๋ยวพี่ถาวรเล่าขั้นตอนการขยายพันธุ์อ้อยให้ฟังนี่
อันนี้กำลังทดลองว่าคือการบ่มตา
บ่มตาทำยังไงมีขั้นตอนยังไงพี่
ครับ ก็เราก็ไปหาไอ้ท่อนพันธุ์มาที่มันเราก็มาคัดเอาท่อนพันธุ์ที่มันให้มันสมบูรณ์
ครับ
แล้วเราก็มาทำการ คือสับเป็นข้อเล็กๆข้อตาเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออันนี้เรียกว่าการบ่มตา
ครับการบ่ม
สั บตา ข้อหนึ่ง
ครับ ข้อหนึ่งหรือสองข้อก็ได้
ข้อหนึ่งหรือสองข้อแล้วทำยังไงต่อขั้นตอน
ทีนี้ก็แช่น้ำหนึ่งคืน
แช่น้ำหนึ่งคืน
แล้วทีนี้อันนี้ตามที่ดูใน YouTube เขาบอกว่าเขาต้องบ่มถึง4 คืนตอนนี้กำลังเริ่มแล้วเริ่มแตกรากขาวๆอันนี้ได้2
อันนี้ได้กี่คืน
คืนแล้ว
อ๋อก็ต้องบ่มแบบนี้ถ้าปลูกเลยโดยไม่ต้องบ่มเนี่ยพี่
ผมว่ามันผมไปทดลองดูแล้วผมว่ามันมดมันแทะพวกนี้ก่อน
มันช้า อ๋อ มดมากิน
มด ใช่
อ๋อสีขาวๆนี่คือลักษณะการแทงรากเนาะ
คือราก อันนี้รากอันนี้นี่หน่อตากำลังเริ่มจะปีแล้วเนี่ยตา
อ่า
ที่ผมไปพอดีไปได้แบบอย่างจากไอ้พวกที่เขา น่าจะเป็นระดับถึงคณาจารย์มั้งที่เขากำลัง
อันนี้ได้กิ่งพันธุ์มาจากไหนครับพี่
ไปซื้อเข้ามาที่ไอ้ ปากแพรก
ได้ เขาขายยังไง
เขาขายโล3 บาทนะ
กิโลละ3 บาท
ครับ
มีกี่สายพันธุ์ฮะที่ปากแพรก
เห็นตอนนั้นเขามีมาริชาร์ดแล้วก็ตัวนี้แหละ
อืม
มาริชาร์ดยังไม่ได้ขอวันนั้นไม่ได้ขอซื้อเขา
อันนี้ได้สุพรรณมา
สุพรรณ50
เคยกินไหมสุพรรณ50 รสชาติเป็นยังไงพี่
กิน มันก็หวานดีนะแต่มันก็หวานไม่มากแต่มันก็บอกว่ามันมีพันอีก2,000ไม่รู้
อ่า
คนที่เขาอยู่โฮมปอนเขากำลังทำอยู่
เพชรน้ำผึ้งเคยได้ยินไหมเพชรน้ำผึ้ง
มันมีอะไรอีกมีลูกเขา2,000อ่ะเขากำลังทำอยู่เขา
อืม
ทำอ้อยอินทรีย์อยู่
อ๋อเขาทำเพื่อคั้นน้ำขายหรือเขาขายเป็นพันธุ์อย่างเดียว
ตอนนี้ ทำเพื่อคั้นน้ำขายเขาจะเข้าไปขายในกรุงเทพมั้ง
อ๋อ อืมอืม
ทีนี้เขาก็เลยมาชวนว่าลองทำเป็นเครือข่ายกันไหมก็เลยมาลองทดลองทำดู
อ๋อ ตอนนี้คนที่ปลวกแดงทำอ้อยคั้นน้ำเยอะไหมครับ
ก็ ที่ทำอยู่มันก็ตอนนี้มีอยู่2-3 เจ้ามั้ง
อ๋อ แล้วรายได้เป็นยังไงพี่เท่าที่ติดตามดู
เขาก็ยังเพิ่งเริ่มกันนะยังไม่ทันแต่ว่า
อืม อืม
ที่เขาเคยเห็นในตอนนั้นของลูกน้องสาวของ ช่างที่ซ่อมรถอยู่ เขาน้อยนะเขาทำอยู่แต่ตอนนี้เขาว่าเขาหยุดทำแล้วแต่เครื่องคันน้ำเขายังอยู่เลย
อ๋อ ครับ
เขาบอกเขาซื้อมา20,000
ขายไม่ดีเปล่าถึงหยุด
เขาไม่มีเวลามั้ง
ไม่มีเวลา
เขาทำสับปะรดทำอะไรด้วย
โอเคขอบคุณพี่ถาวรพุชวานะครับ ที่มาให้ความรู้เดี๋ยวถ้าปลูกเกิดจะไปปลูกที่ไหนนี่
ปลูกที่โคกน้องนา
โคกหนองนาโอ้ถ้าเดี๋ยววันไปปลูกวันที่เท่าไหร่นะ
ที่23
23เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูถึงวิธีการปลูกในแบบฉบับของพี่ถาวรขอบคุณครับพี่ครับ ครับนี่คือโอกาสหนึ่งในการสร้างรายได้นะครับของชุมชนในการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จก็สามารถขายได้ในหลายรูปแบบนะครับทั้งลักษณะการแปรรูปเป็นน้ำอ้อย แล้วก็ในเรื่องของการ ขายกิ่งพันธุ์ สามารถขายได้กิโลละ3 บาทเอาละครับพนักงานพื้นที่ก็ พบปะพูดคุยเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ